ครับวันนี้ก็ตอนเย็นนี้ก็ผมก็จะพาขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมดูบรรยากาศนะครับผมในอำเภอแม่ริมนะครับส่วนนี้น่าจะเป็น ทางไปสวนดอกไม้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีแผนอะไรที่แน่นอนครับไปตามอารมณ์เลยนะครับเป็นคลิปแรกที่แบบว่าไม่ไม่กำหนดอะไรนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็พักผ่อนนะครับมาสองวันแล้วพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเส้นทางว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับ ก็เริ่มขี่เข้ามาตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นๆนะครับผมก็แถวนี้ก็เป็นเลยกาดสันไอ้กาดกาดป่าคอยนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับก็แถวนี้ก็ ธรรมชาติค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผมนี่ขนาดเป็นในหมู่บ้านนะครับสังเกตดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สวนลำไยก็เยอะนะครับผม ก็อากาศค่อนข้างดีครับผมมาชอบอากาศแบบนี้หรือว่าอยากอยู่มาอยู่แบบนี้นะครับแต่เราไม่ใช่คนเชียงใหม่หรือว่าคนในพื้นที่นะครับ การจะมาเช่าบ้านอยู่หรือว่ามันก็ค่อนข้างจะใช้เงิน เยอะนะครับผมแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะไกลจากตัวเมืองนะครับเพราะผมทำงานขับรถนะครับผมมันต้องแบบว่า อยู่ในที่เป็นชุมชนคนพลุกพล่านจะได้มีลูกค้าเยอะนะครับผม นะครับนี่ก็บรรยากาศสวยมากบ้านในสวนนะครับ ซึ่งบางทีการอยู่ในเมืองมันก็ จำเจนะครับผมผมชอบแบบว่า ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวในที่เป็นแบบว่า เอ่อชุมชนที่มันเป็นแบบ ดู local ดูแบบว่าเป็นชนบทเป็นบ้านๆนะครับผม ก็มันก็ได้ feeling ที่ดีนะครับแล้วยิ่งขี่ตอนเย็นอากาศดีมากครับ ไม่ร้อนนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปว่าทางเส้นนี้มันเป็นทางไปสวนดอกไม้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบางที่ผมอาจจะไปสวนดอกไม้ก็ได้นะครับตอนนี้ผมไม่มีแผนนะครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็ เหมือนการได้รีแลกซ์นะครับถ้าเราอยู่ห้องนานๆวันนี้ผม นอนจนตื่นตื่นแบบบ่ายโมงเลยนะครับผม ตอนแรกว่าจะตื่นสิบโมงพอดีมีโทรศัพท์มากวนนะครับคนโทรมานะครับ นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ หยุดมาสองวันนี้ก็ได้ทำคลิปเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกประมาณสามวันไม่เกินห้าวันผมได้กลับทำงานแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็สวยครับเป็นสวนเป็นบ้านนะครับไม่รู้ของใครเนาะ ซึ่งถ้าเป็นคนมีเงินมาซื้อที่อยู่แบบนี้น่าจะมีความสุขน่าดูครับ อ๋อนี่ครับสวนดอกไม้สวนแรกที่เราเห็น สุรชัยฟาร์มนะครับ ก็ไม่เราไม่เข้าไปนะครับผม ก็ขี่รถเล่นนะครับวันนี้ ขี่รถเล่นอย่างเดียวอ๋อแถวแถวนี้เขาเรียกว่าตำบลเหมืองแก้วครับผม ตำบลเหมืองแก้วนะครับ ก็ชิลดีครับแถวนี้ผมชอบมาก ถนนดีด้วยครับรถไม่เยอะ น่าอยู่ครับ ก็อาจจะวนสักรอบหนึ่งแล้วก็กลับเข้าหอนะครับแต่กลับเข้าหอไปก็เบื่อนะครับ ยังไม่รู้จะไปไหนเลย แต่มันก็ไม่มีที่ไปเลยนะครับ อาจจะกลับไปเช็ดรถก็ได้นะครับพรุ่งนี้ว่างอาจจะเช็ดรถแล้วพรุ่งนี้อาจจะมีแผน ไป วัดหลวงขุนวินนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นสวนหรือเป็นว่าเอ่อ ได้เป็นสวนนะครับแต่เราไปเดี๋ยวเราเข้าเลี้ยวขวาเนี่ยแล้วกันเนาะไปดูสวนดอกไม้แล้วกันนะครับเปลี่ยนใจ นะครับ น่าอยู่ครับแถวนี้เงียบมากชอบ ตึงตะตึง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  ตรงนี้เป็นเส้นทางไปสวนดอกไม้นะครับเดี๋ยวเรา ลัดอ้อมออกตรงทาง ทางอะไรอะทางออกไปถนนใหญ่แล้วกันเนาะคงไม่ได้เข้าไปสวนดอกไม้ครับแค่แค่ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนะครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์แบบว่าดูบรรยากาศชมนกชมไม้นะครับ ไม่มีจุดหมายครับ ไปเลย